สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในช่อง Bulldog TV นะครับนะเช่นเดิมครับเราจะอยู่กับโลกสมบูรณ์มาจัดกันเลยดีกว่านะครับนะ เส้นทางโบราณยาวมากมันทะลุมิติเข้าสู่สถานที่ลึกลับซื้อหาวก้าวเข้าไปเมื่อเหยียบมันก็เหมือนกับกำลังย่ำอยู่บนก้อนกรวดสมจริงอย่างยิ่ง แต่เขาไม่ได้ไร้เดียงสานะครับคิดว่าเป็น มันเป็นเส้นทางที่ปูด้วยหินจริงๆมิติแยกออกกว้างไกลสู่ลูกหูลูกตาเส้นทางนี้ทอดยาวนิรันดร์ไม่รู้ไปสิ้นสุดที่ใด มีลำแสงพวยพุ่งขึ้นตามทางข้างทางหมอกตลบอบอวลลึกลับและศักดิ์สิทธิ์เหมือนคำบรรยายและไกลออกไปกลับมีเพียงความมืดมนและว่างเปล่าหินติ เทพเจ้ากับผีเสื้อจักรพรรดิก็ตามมาร่วมเดินทางไปพร้อมกับซือหาว ทุกอย่างเงียบสงัดมีเพียงแสงสว่างและกลีบดอกไม้ร่องรอยในกลิ่นหอมเจือความเย้ายวนใจประหนึ่งจะมุ่งไปแสวงหาโชคเข้าใกล้สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดนอกสถานที่ต้องห้ามเทพสวรรค์หลายคนกำลังพยายามร่วมกันทั้ง นะครับรัวกองเป่าแต่ไม่รู้ว่าเนี่ย ข้างในนะครับไม่รู้ว่าข้างในเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างแล้วและไม่อาจจะมั่นใจได้ว่าซื้อหาวได้รับผลประโยชน์หรือไม่ หรือได้รับผลกระทบนะครับนะ ยายเนี่ยไม่มีปฏิกิริยาเกิดขึ้นอะไรเลยในความคิดพวกเขานะหากถูกคลื่นเสียงของเทพสารโจมตี คนที่กำลังบำเพ็ญเพียรจะต้องคุ้มค่าและเสียสติจนถูก ถึงจะถูกเจ้าเด็กนี่ไม่ธรรมดาข้าว่า เขาคงไม่เป็นอะไร เขาอยู่ข้างในจริงหรือหรือว่าคาดการผิดไปที่จริงเขาจะอาจจะซ่อนตัวอยู่ที่อื่น มีคนสงสัยข้างในแน่นอนเทพสวรรค์ตำหนักเซียนยืนยันสีหน้าทะลึงถึงถูกเตียวชราตามล่าท้ายไปโทสะสุมส่วงและมีจิตสังหารกำลังพุ่งพรวดพลาด เขาไม่รอดแน่ประเดี๋ยวจะจู่โจมต่อไปเทพสวรรค์ถ้ำเมคาเพิงพูดเสียงเรียบนอกสถานที่ต้องห้ามรังสีอำมหิตแผ่กระจายเทพสวรรค์แปดเก้าคนเปียล้อมที่นี่จะไม่ปล่อยให้เล็ดลอดไปได้เด็ดขาดหวังว่าจะเปียล้อมโจมตีซือหาวไม่ให้ ไปจากที่นี่ เพราะ ความเร็วในการก้าวหน้าของเขานั้นทำให้เทพสวรรค์เหล่านั้นหวาดกลัวหากให้เวลาเขาเนี่ยแล้วก็ไม่แน่ว่าอาจจะกลายเป็นเทพสวรรค์เท่าเทียมกับพวกเขา เมื่อถึงตอนนั้นพลังเสียสามเส้นกลายเป็นกีบดอกไม้ ลอยเหนือหัวเขาใครจะสู้ได้เพียงแค่คิดพวกเขาก็รู้สึกพรั่นพรึงจะยอมให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเด็กนะจะไม่ยอมให้เหตุการณ์แบบนี้เนี่ยเกิดขึ้นเด็ดขาด จำต้องเค้นคอฆ่าเขาให้ตายอยู่ในเปของการเติบโต มิฉะนั้นพวกอาจจะทำลายสถิติสร้างตำนานที่บรรลุขั้นเทพสวรรค์ในระยะเวลาสั้นที่สุดเส้นทางที่ทอดยาวในรอยแยกของมิติก้ำกึ่งยิ่งขึ้น ซื้อหาไม่รู้ว่าเดินไปไกลแค่ไหนมีเพียงเส้นทางนี้ยังส่องแสงแวววับสว่าง รอบข้างมืดสนิท ราวกับว่า หากก้าวต่อไปจะคืนหายไปกับความมืดอย่างไรอย่างนั้น ความมืดมิเหล่านั้นไม่อาจตรวจสอบได้เพ่งมองไม่ได้มองไม่เห็นอะไรเลยสักนิด หินตีเทพเจ้า กับผีเสื้อจักรพรรดิสำรวจมาตลอดทาง จิตใจนะว้าวุ่นแต่ไม่พบอะไรเลย พวกเขาได้ยินเสียงสัตว์คำรามรางๆชวนให้ใจระสับระส่าย แต่กลับ เรือนลางเหลือเกิน เมื่อนะตั้งใจฟังก็ หายไปเสียแล้วเสือหาวเปิดเนตรสวรรค์ทอดมองไปไกลนาแล้วสิ่งที่น่าตกใจคือ แม้จะมีเนตรสวรรค์ก็เห็นเพียง ความผ้ามัว ความมืดปกคลุมรอบด้าน เห็นดวงดาวแหลกละเอียดเป็นครั้งคราว นะแต่ ดวงนะแต่ละดวงเนี่ยล้วนมี ขนาดใหญ่โต เป็นราชันแห่งจักรวาลไม่รู้ว่าผ่านสงครามใหญ่อะไรมาบ้างเช่นส่วนดวงดาวที่กำลังลอยล่อง เหมือนกับถูก ขยำจนแหลกละเอียดและเหมือนถูกฟันจนเป็นชิ้นเช่นนั้นมีครั้งหนึ่ง เสือหาวเห็นดวงตาแดงก่ำกำลังกระพริบในความมืดประหนึ่งสัตว์ใหญ่กำลังเคลื่อนไหวแต่เมื่อเพ่งมอง กลายเป็นหมอกดำ แย่แล้วเสือหาวตื่นตัว เราแวดระวังในอย่างมาก สิ่งที่เห็นตลอดทางน่ากลัวเป็นอย่างมาก ในสุดทุกอย่างก็เงียบลงอีกครั้ง แม้แต่เส้นทางก็มืดสลัว จวนจะสิ้นแสงแล้วเบื้องหน้ามืดมนยิ่งกว่า มองเห็นดวงดาวกระพริบแล้วจางหายไป เป็นครั้งคราวมีเพียงความว่างเปล่าและความหนาวเหน็บเส้นทางนี้แลดู ยาวนานและเงียบวังเวง นอกจากเสียงบ่นของหินตีเทพเจ้าแล้ว ก็ไม่มีเสียงอื่นอีก เสือหาวสะดุ้ง เหมือนมาถึงปลายทางแล้ว มันขาดการน่ะมันขาดการทางตรงกลางมีแต่ความมืดข้างหน้ายังมีเส้นทางทอดยาวอีกเส้นใครเป็นคนตัดทางเสือหาวหยุดยืนอยู่ตรงนี้มองฝั่งตรงข้ามแต่มันไกลแสนไกลมองไม่เห็นอะไรเลยจะเดินหน้าต่อไหมเขากำลังคู่คิดชิง เสือหาวเสกอาวุธกระดูกออกมามันเป็นสิ่งที่ได้มาจากของกำนันทั้งแร่นะครับทั้งแร่เนี่ยเป็นศาสตราวุธเทพแท้จริงปล่อยให้มันลอยออกไปแกก มิติสาแสงสีแดงโจมตีอาวุธชนิดจนปีแตกเสียหายกลายเป็นผุยผงสีขาว ทันที เรื่องบ้าอะไรการซื้อหาตกตะลึงพลัง ปรากฏขึ้นในเนตร สวรรค์แล้วทอดมองนะเบื้องหน้าเขาเสกเกตมังกรออกมา มือนะครับ ถือในมือเนี่ยเราอย่างระมัดระวังยืนออกไปที่ขอบทางปรากฏว่ามีแสงสีแดงลอยมากระทบเกตมังกรดังเข่งเกิดประกายไฟแตกกระจายซื้อหาประมาณพลังโดยรวมของมันต่อมาเขาพุ่งขึ้นฟ้ากระโดดข้ามรอยแยกมุ่งหน้าไปยังอีกฝั่งของเส้นทางตุ่มมันไม่ได้ด้อยไปกว่านะครับ หายนะสวรรค์เลยแสงสีแดงพุ่งมาเป็นละลอกยิ่งไปกว่านั้นยังมีสายฟ้าสีดำผนึกกำลังฟ้าลงมาไม่หยุดมันมาจากมิตมันมาจากมิติกำลังโจมตีเขารอยแยกระหว่างเส้นทางไม่กว้างมากแต่อย่างใดแต่ซือหาว กลับถูกสกัดเขาเสียเวลาอยู่ตรง นับอยู่หนึ่งชั่วยาม กว่าจะข้ามมาได้มันทำให้เขาตะลึงพึงเพลิด เลือดลมเกือกกิ้งเลือดไหลออกจากจมูกปากถูกสะเทือนจนเนื้อตัวปีแตกพลังโจมตีเหนือความคาดหมายสามารถจินตนาการได้ว่าหากเป็นคนอื่นต้องตายแน่ ไม่มีพลัง เสียสามเส้นคุ้มกันไม่มีกายเนื้อแข็งแกร่ง หลังผ่านหายนะสวรรค์จะต้านทานได้อย่างไร เสือหาวฉงนใจนี่เตรียมไว้เพื่อคน ที่มีร่างกายเยี่ยงเขาเป็นการเฉพาะหรือ ต้องเป็นผู้กล้ายิ่งใหญ่เท่านั้นจึงจะก้าวเข้ามาได้นอกจากนี้ก็พึ่งพาได้เพียงอาวุธลับเท่านั้น เมื่อเขา เดินหน้าต่อไป ก็พบกับเส้นทางขาดอีกแปดทาง เมื่อรวมก็จะเป็นเก้าแห่ง เส้นทางขาดเก้าแห่ง สือหาวสงสัยเขาเห็นอักขระ เลือดหลายตัวสลับ สลักนะอยู่บนเส้นทางหินมันช่างสยดสยอง เมื่อเดินต่อไปข้างหลังมีอักขระเขียนไว้ว่าหนทางแห่งอมตะ นี่มัน เรื่องบ้าอะไรกันถึงถูกอธิบายแบบนี้ ถูกโจมตีเก้าครั้งติดต่อกัน ยิ่งใหญ่เยี่ยงสือหาวก็ร่างกายเป็นแผล เริ่มต้านทานไม่ไหวเลือดไหลหลั่งส่องแสงสีทองเขานั่งขัดสมาธิเริ่มรักษาตัว เพราะคล้ายว่าใกล้จะถึงปลายทางแล้วจำต้องเผชิญหน้าด้วยสภาพที่ พร้อมที่สุด วิชาของเทพหลิวน่าตะลึงมาก ทำให้เลือดลมไหลเวียนเพียงไม่นานเขาหายเป็นปลิดทิ้ง พลังต่อสู้โหมซัดพลังชีวิตเต็มเปี่ยมในที่สุดสือหาวก็ถึงจุดหมายเดิน ตรงเด่งไปที่ปลายทางที่นี่มีกำแพงหินตั้งอยู่ เบื้องหน้า และ เมื่อเหลียวหลังมองเส้นทางหายไปแล้วต่อมาก็มีเสียงดังคืบคาแว่วมากำแพงหินปรากฏขึ้นรอบทิศ ราวกับกำลังบดเบียดตัวเข้า มันกลายเป็นห้องหิน ปิดสนิทตัดขาดจากโลกภายนอก นับหมอกเรือนลางซัดสาดแย่แล้วเราตกอยู่อันตรายแล้วหินตีเทพเจ้า หน้าถอดสีนี่เป็นการรวนหาที่ตายชัดๆถูกจองจำอยู่ที่นี่ซื้อหาวกระตุ้นเคล็ดวิชาและโจมตีอย่างแรงห้องหินเกิดการเปลี่ยนแปลงผนังทุกด้านเปลี่ยนเป็นท้องฟ้าเวิ้งว่างกว้างใหญ่ เมื่อเพ่งมองกลับพบว่ามันเป็นภาพผนังถ้ำประหนึ่งจักรวาลบรรจุสรรพสิ่งได้ทลายฟ้าดินเป็นอมตะ บนกำแพงสลักอักขระโบราณไว้แปดตัวตอนแรกสือหาวไม่เข้าใจเพราะเก่าแก่เหลือเกินแต่เมื่อพินิจมองแล้วก็มีร่องรอยบางอย่างผุดขึ้นในใจทำให้เขาเข้าใจขึ้นมาเสียดื้อๆองอาหรือเกิดทลายฟ้าดินก็จะเป็นอมตะในตาสือหาวรำลึก ยามเขาไม่ขยับที่นี่ก็เงียบสงัดไม่มีอะไรเกิดขึ้นราวกับจะกักขังเขาไว้ตลอดกาล ทารายหินตีเทพเจ้าตะโกนลั่นแล้วพุ่งชนกำแพงเสียงดังตึกตักมากายไฟแตกกระจายกำแพงแม่สะเทือนนี่มันหินอะไรกันข้าจะกัดมาร้องเสียงดังพุ่งออกไปราวกับเป็นแร่เสียนแปะกับกำแพงหินแล้วอ้าปากกัดอยากจะกลืนลงไปแต่จนปัญญาทำอะไรมันไม่ได้กำแพงหินแข็งแกร่งเหลือเกินทำให้ ฟันของมันปล่อย ประกายไฟกระแสไฟออกมาสือหาวไข้ควรอยู่พักหนึ่งเขาตัดสินใจ นับลงมือเองพลังเสียสามเส้นรายล้อมกำปั้น กระตุ้นวิชาสูงสุดปล่อยหมัดออกไปกระแทกกำแพงสุดความสามารถ การโจมตีนี้เป็นการเย้ยปัตภี ลำแสงกระจายไปทั่วห้องแห่งนี้กำแพงหินสั่นสะเทือน เศษหินร่วงโรยลงมาราวกับจะถล่มแล้วสวรรค์ทำไมมีคนเพิ่มขึ้น หินตีเทพเจ้าร้องเสียงหลงสือหาไม่สนใจยังคง ปาดแกว่งหมัดเริ่มจากวิชาจักรพรรดิ สายฟ้าวิชาขุนเฟิงไปจนถึงหมัดวัฏจักรสำแดงทีละชนิดจนกระทั่งรวมเป็นหนึ่ง เพิ่มใหม่แล้วหาคนที่สามออกมาแล้ว ระหว่างนี้หินตีเทพเจ้าก็หวาดผวาท่ามกลางลำแสงเจิดจ้ามีร่างปรากฏตัวร่างแล้วร่างเล่าต่างก็นั่งขัดสมาธิอยู่กลางห้อง มันกระทันหันเกินไปแต่สุดท้ายเมื่อสือหาวอยู่โรงห้องนี้ก็ขยายใหญ่ขึ้นสิบเท่า มีคนเพิ่มขึ้นมาสิบกว่าคน ทำให้เขาตะลึงงันสือหาวเพ่งมองพวกเขาเงียบๆจับจ้องไม่วางตาคนผู้นี้มีตั้งแต่ชรามีทั้งวัยกลางคนที่องอาจห้าวหาญและมีหญิงสาวงามล้มเมืองกับเด็กที่แลดูไร้เดียงสาแต่ว่าสือหาวรู้ได้จากดวงตาของพวกเขา ไม่มีคนไหนเลยที่อายุน้อยในตาโชกชวน ผ่านกาลเวลามาอย่างยาวนาน ทุกคนนั่งขัดสมาธิเนื้อหนังแวววับ ในตารึกร้ำนิ่งไม่ไหวติ่ง ทุกคนล้วนเปี่ยมด้วยพลังราวกับมีชีวิตอยู่ประหนึ่งกำลังบำเพ็ญเพียรจำศีลเพียงแค่ดวงดาวแลดูเพียรึกเพียบคน สือหาถอนหายใจคนพวกนี้ตาตายไปหมดแล้วนี่เป็นแค่กายหยาบไม่มีวิญญาณ สิ่งน่าตกใจคือกายเนื้อไม่เน่าเปื่อย ยังมีพลังชีวิตขอเพียงมีดวงจิต จะลุกขึ้นยืนมีพานุภาพน่ากลัวแน่นอน ทำไมประหลาดปานนี้ สือหาวเดินเข้าไปมันเป็นร่างที่พุ่งออกมาจากกำแพงหิน ไม่รู้ว่าเพราะอะไรถึงซ่อนตัวในกำแพงทลายฟ้าดินได้เห็นความเป็นอมตะ หรือต้องทลายกำแพงนี้ก็มีอายุยืนยาวตลอดไป เขาทำหน้าประหลาดใจเดินรอบกาย เนื้อเหล่านี้เพื่อมองให้ชัด จู่ๆสือหาวตะลึงงัน แม้แต่หินตีเทพเจ้าก็อุทานว่าเป็นเซียนแล้ว บนแผ่นหลังของคนเหล่านี้ล้วนมีร่องรอยไม่มีคราบเลือดบาดแผล ราบเรียบ ส่องแสงสว่างมันแปลกชอบกล ทุกคนล้วนเป็นเหมือนการราวกับมีชีวิต ราวกับมีสิ่งมีชีวิตหลุดออกมาจากกายเนื้อ ทิ้งบาดแผลเช่นนี้ไว้ ใหญ่เป็นเช่นที่จารึกไว้ในตำรากระดูกคือสวรรค์แล้วหรือถึงว่าหินตีเทพเจ้าร้องเสียงหลงที่นี่เป็นดานที่บันทึกไว้ในตำราโบราณราวกับแกะ บาดแผลแสง สว่างและกายเนื้อของคนเหล่านี้สมจริงเปลี่ยนด้วยพลังชีวิตไม่ต่างจากตำนานเรื่องเล่าเลยสักนิดร่ำลือกันว่ามีคนกลายเป็นเซียนทิ้งกายหยาบไว้ซึ่งก็คือร่างกายมีเพียงจิตที่ลอยออกไปยังโลกอีกใบหนึ่งไปเสวยความเป็นอมตะที่นั่นอย่าบอกนะว่าคนพวกนี้กลายเป็นเซียนกันหมดแล้วนี่เป็นกายหยาบของพวกเขาซือหาไม่อยากจะเชื่อเลย หากเป็นข้าข้าจะไม่ยอมทิ้งร่างกายแน่นอนซือหาพึมพำเสียงหนักแน่นอย่างยิ่ง กายเนื้อเป็นรากฐานแห่งธรรมหากจิตออกจากร่างแล้วเท่ากับ ไม้ไร้รากต้องมีวันดับสูญซือหาไม่รู้ว่าเมื่อบรรลุเป็นเซียนแล้วจะเป็นอย่างไรแต่เขาเคยได้ยินว่ามีทฤษฎีที่กายเนื้อกายเป็นเซียนแต่ไม่จำเป็นจะต้องละทิ้งกายเนื้อของตัวเองเขามองดูกายหยาบเหล่านี้ด้วยความสะเทือนขวัญ นี่เป็นสิ่งที่ผู้ที่โดดเด่น ที่สุดในตอนนั้นทิ้งไว้หรือหากไม่มีบาดแผลบนแผ่นหลัง คงคิดยังมีชีวิตอยู่ หญิงเหล่านี้ช่างงดงามงามล้ำเลิศจริงๆหินตีเทพเจ้าชื่นชม มีคนทุกเพศทุกวัยหนึ่งในนั้น มีหญิงสาวคนหนึ่งที่มีท่วงท่าแตกต่างกัน งานหยาบเยิ้มแต่ตอนนี้กลับเหลือเพียงกายหยาบมาถึงตรงนี้ ทลายกำแพงหินแล้วกลายเป็นเซียนได้ หรือ เสือหาวสงสัยในเมื่อเดินมาถึงที่นี่แล้วถึงปลายทางของเส้นทาง โบราณแล้วเขาย่อม ต้องลองดูสักตั้งและมองไม่เห็นหนทาง ข้างหลังจำต้องต่อสู้เพื่อหาหนทางรอด เสือหาวกางแขนใช้พลังคาสุดยอดเคล็ดวิชาชนิด ที่สามารถนะครับที่สามของเขาของร่างกายเนี่ยคืนชีพแม้จะยังวิ วินะเขาเรียกว่าวิวัฒนาการไม่สำเร็จแต่หากใช้มารวมกับเคล็ดวิชาชนิดอื่นมันจะช่วยเพิ่มอานุภาพอย่างทบทวี ตูมพลังเสียสามเส้นกลายเป็นมังกรสามตัวพอคุ้มแขนของเขาโจมตีกำแพงหินจนเกิดเสียงดังสะท้อนเรือนหลัง โจมตีติดต่อกันถึงแปดครั้งผนังหิน ก็แตกระแหงสั่นสะเทือนระลอกหนึ่งจากนั้นเสือหาวรู้สึกถึงพลังอันมหาศาลเสมือนโลกใบใหญ่เปิดออกกำลังกวักมือเรียกเขา ขณะเดียวกันเขาก็เจ็บปวดรวดร้าวไปทั้งตัวดวงจิตจะหลุด ออกจากร่างอย่าง มุ่งหน้าไปยังโลกใบนั้น เป็นแบบนี้นี่เอง สือหาตกใจเขารู้สึกปวดร้าวร่างจะปีแต่และดวงจิตกำลังดูดซึมพลัง ร่างกายจะหลุดออกไปแล้วจริงๆมันเหนือการควบคุมทุกอย่างกระทันหันเหลือเกิน กำราสือหาตะโกนลั่น เขานั่งขัดสมาธิลงทันที ปากรายการนะอย่างรู้ดั้งเดิม กระตุ้นอัครากระดูกยับยั้งตัวเอง ต่อสู้กับแรงดึงดูดอันน่ากลัวนั้น มันยากจะ มันยากเย็นแสนเข็ญมีบาดแผลสีทองปรากฏขึ้นบนแผ่นหลังร่างจะฉีกขาดแล้ว ดวงจิตเคลื่อนตามลงจากหัวกลืนกินพลังปราณทั้งหลาย เขาเริ่มยับยั้งไม่ไหวแล้วกายเนื้อของซือหาวจะถูกทอดทิ้ง ดวงจิตจะข้ามแดนไปแล้วที่นี่ที่ไหน หินตีเทพเจ้ากำลังร้องเสียงหลง หลบอยู่ข้างหลังอยากช่วยซือหาวแต่กลับลงมือไม่ได้สมาน ซือหาวตะโกนเสียงดังเขาใช้วิชาเทพหลิวกระตุ้นเลือดลม เปิดสมานบาดแผลบนแผ่นหลัง สามอย่างระดมพลังปราณทั่วร่างผนึกดวงจิตไม่ให้หลุดออกจากร่าง ตูม ผนังหินกำลังแยกออกด้วยตัวมันเอง ลำแสงปาเซียนหอกเหินสว่างโชติช่วงเหลือเกินและมีกลีบดอกไม้กำลังโปรยปลายพุ่งออกมาจากสถานที่ประหลาดแห่งนั้น ในสายตาของผู้คนทั้งหลายบางคนกลายเป็นเซียนแล้ว ยอมไม่มีทางต่อต้าน จะปฏิบัติตามแต่ซือหาวกลับพยายามต่อต้านสุดชีวิตจนโชคเหงื่อ ข้าไปไม่ได้ทั้งเบื้อง ร่างและเบื้องบนยังมีญาติมิตรของข้าอยู่จะจากไปได้อย่างไร ซือหาวพยายามเดี้ยวรนเขารู้สึกไม่วางใจกับสถานที่ลึกลับแห่งนั้น ไม่ยอมเสียกายเนื้อทิ้งรากฐานแห่งธรรมเป็นอันขาดเออนี่มันขณะเดียวกันซือหาวตกตะลึงเขารู้สึกถึงกลิ่นอายประหลาดบางอย่างมันคล้ายโรคแห่งจิตเล็กน้อยมีความพิเศษมากกำลัง แววมาจากหลังกำแพงตอนนี้แสงทองกำลังสาดส่องไร้ รอยแยกบนผนังเจิดจ้าไปสุด ราวกับมีสายฟ้าเส้นแล้วเส้นเล่ากำลังเคลื่อนไหวซือหาว ขนลุกขนชางหลัง ผนังหินนะมีปมีปริศนาอะไร ดินแดนเทวสถิตหรือแต่ทำไมถึง มีกลิ่นอายของโรคแห่งจิตเพียงแต่มันหนาแน่นกว่าหลายเท่าตัวนัก เวลานี้ซือหาประวันพันขึง ผลพองสยองก้าวขึ้นมาแล้ว นะครับ เขาคิดไปต่างๆนานาโรคแห่งจิตก่อตัวอย่างไรกันแน่เราทวยเทพใช้พลังจิตสร้างมันขึ้นมาจริงหรือเพราะอะไรเขา เกิดความรู้สึกราวกับเจอต้นตออะไรบางอย่างมันเป็นสถานที่แบบไหนกันนะ ซือหาไม่กล้าเข้าไป เขาสัมผัสได้ว่าหาก เข้าไปค้นหาความจริงเขาจะสูญเสียกายหยาบมีเพียงจิตมุ่งหน้าไปยังที่แห่งนั้น เขามองกายเนื้อเรานั้นแวบหนึ่ง กลายเป็นเสียแล้วจริง หรือดวงจิตถูกใช้กำลังดูดเข้าไป จะมีวันปรากฏตัวอีกครั้งหรือไม่ เวลาเพียงชั่วพริบตา ซือหาวรู้สึกวุ่นวายใจหลังกำแพงหินทำให้ เขารู้สึกภาวะพะวงอย่างมายิ่งจิตใจสั่นไหวราวกับจะหยุดหายใจ ยับยั้ง ซือหาตกตะลึงร่านเขาร้อนลนแล้วจริงๆจิตจอกจากร่างหายรับไปในกำแพง มุ่งหน้าไปยังสถานที่ลึกลับเสียแล้ว เขาสำแดงยาพิเศษทุกชนิด สุดท้ายยับยั้งไว้ได้กายเนื้อสมาน เปี่ยมด้วยพลังดวงจิตคือสู่ร่าง อีกเพียงนิดเดียว มันจะอันตรายเป็นล้นพ้น กำแพงนั้นค่อยๆกลับสู่สภาพปกติ รอยแยกหายไปแสงเรือน ไปคือสู่ความเก่าแก่ ก้าวสู่ความเป็นอมตะ เป็นการหลุดพ้นหรือประสบ หายนะกันแน่เนื้อตัวซือหาวเย็นเฉียบเมื่อสงบจิตสงบใจและเหงื่อชุ่มโชกประสบการณ์เมื่อคู่ช่างพิลึกเหลือเกิน เขาในตอนนี้ยังสัมผัสไม่ได้มิเช่นนั้น จะเป็นอันตรายแน่นอนเขาตัดสินใจ ไปจากที่นี่ไม่ไขปริศนาแล้ว แล้ววันนี้เขาเก็บเกี่ยวไม่น้อยเลย ได้รู้ความลับอันน่าตะลึงรู้สึกตลอดเวลาสถานที่แห่งนั้นมีกลิ่นอายของโลกแห่งจิตแต่มาศักดิ์สิทธิ์และเหนือชั้นยิ่งกว่า รอวันหวนกลับสามพันแคว้น ข้าจะศึกษาโลกแห่งจิตให้ถ่องแท้ ไขทุกข้อปริศนา ดูสิว่าเทเซิงข้าเกือบจะหลุดเข้าไป มีความเป็นมาอย่างไรกันแน่เสือหาผู้จานั้น หันหลังโจมตีกำแพงหินบนเส้นทางสุดท้ายเขาทลายกำแพงหินที่ขวาง ทางกลับเส้นทางนั้นปรากฏให้เห็นอีกครั้งเขาพาหินตีเทพเจ้ากับผีเสื้อจะพัดแร่นฉิวไปตลอดทางไม่แม้แต่จะเหลียวหลังมอง กายหยาบเหล่านั้นเขาไม่นำกลับมาแม้แต่ร่างเดียวไม่ว่าคนเหล่านั้นจะตายไปแล้วหรือยังมีชีวิตอยู่เขาไม่อยากข้องเกี่ยวกันแม้แต่นิดเสือหาวขวนกลับยังคงอยู่ในผืนป่าโบราณแห่งนั้น ไม้ศักดิ์สิทธิ์สว่างวับดังมีเปลวไฟม้วน ตัวมาปกคลุมเขาบำเพ็ญเพียรเขาเลือกจะบูชายันให้ตัวเองแข็งแกร่งกลายเป็นราชันในหมู่ราในหมู่เทพเจ้า จู่ๆเสียงธรรม ดังกึกก้องอัคราผนึกกำลัง ลอยลงมาจากเวหาพุ่งมา จะสังหารซือหาวเขายกแขนขึ้นกำบั้นแขน ท่อนนับมนแสงกระจายขึ้นประหลาดร่างกายซือหาวโอนเอ็นทันที ตอนนี้เขารู้สึกว่าพลังของ แขนขวามารายไปเป็นจำนวนมากกว่าหนึ่งขั้นบำเพ็ญเพียรถดถอยลงกลับมายังขั้นไฟเทพเจ้าเนี่ยการบูชายันตรายยิ่งหนัก ไม่ต้องพูดถึงความสำเร็จแม้แต่ขั้นตอน ระหว่างการบำเพ็ญเพียรก็เป็นเช่นนี้แล้ว อาจเผชิญหน้ากับหายนะที่พลังลดฮวบลง คนทั่วไปล้วนใช้อาวุธยิ่งใหญ่รับหายนะแทนตัวเอง อาวุธถูกทำลายแต่ตัวเองไม่ได้รับอันตราย ซือหาวไม่ได้ทำเช่นนั้น ไม่ใช้อาวุธเป็นตัว ตายตัวแทนแต่อาศัยสิ่งนี้ขัดเกลาตัวเองเตือนสติตัวเองให้รู้สำนึกว่าการบูชายันตรายเพียงใด สุดท้ายซือหาวกระตุ้นพลังวิเศษ เนื้อตัวเปล่งแสงลุกไหม้ขึ้นมาสุดท้ายแขนมวลแสงก็สว่างวาบขึ้นมาอีกครั้ง เป็นเช่นที่ผ่านมาต่อสู้กับการบูชายันด้วยตนเอง โดยไม่ใช้ อาวุธเป็นตัวแทนมาอันตรายมากแต่ก็ขัดเกลาตัวเอง ได้ดีกว่าหาก ข้ามผ่านไปได้เท่ากับได้รับการชำระ ครั้งแล้วครั้งเล่าเป็นการชำระที่น่าตกใจและน่ากลัว ไม่นานคลื่นพลังคายกลก็จางหายไป เตียวม่วงโผล่ขึ้นมาอีกครั้งและซือหาวจำต้องหลบซ่อนกระทั่งหลายวันผ่านไปสรรพสัตว์รับหลายอีกครั้งซือหาวจึงได้โอกาสบำเพ็ญเพียรครั้งที่สามตูมวันนี้มีสายฟ้าฟาดลงมามันไม่ใช่สายฟ้าที่แท้จริงแต่มันน่ากลัวยิ่งกว่า มันเป็นพลังกฎเกณฑ์ถูกการบูชายันชักนำมา เสือหาวก็เลือกหน้าอกถูกกระแทกอย่างแรงแทบจะทะลวงแสงสว่างลอยขึ้นจากนั้นก็อับแสงลงอย่างรวดเร็ว เขาเกิดความรู้สึกหวาดกลัวอีกครั้งหน้าอกถูกฟาดขั้นประเภทถดถอย สีของแผ่นอกมนหมองรอยตานับแห่งธรรมกำลังลดควบมันอันตรายอย่างแท้จริงซือหาวหน้าถอดสีไม่ใช้อาวุธรับ หายนะแทนตัวเองมีความรู้สึกราวกับว่าจะถูกฟาดจนร่วงลงมาจากสวรรค์กับซือสู่โลกีอย่างไรอย่างนั้นครั้งนี้ซือหาวดิ้นรนอยู่เนิ่นนานสุดท้าย หน้าอกก็เปล่งแสงพลังฟื้นฟูไม่ย่ำแย่ลงไปอีก มันเป็นการขัดเกลาทำให้พลังของเขาลึกล้ำยิ่งขึ้น มักจะมี เศษอาวุธอาวุธศักดิ์สิทธิ์หลงเหลืออยู่ในร่างล้วนเป็นอาวุธที่ถูกสายฟ้าฟาดยามบูชายัน เสือหาวใช้ร่างกายของตนเองแทนอาวุธขัดเกลาแบบนี้ เขาช่างใจกล้าเหลือเกินหวังว่าจะยิ่งใหญ่มากขึ้นตึง เสียงกองดังก้องมีเทพสวรรค์กำลังลงมือ นอกสถานที่ต้องห้ามรบกวน ซือหาวอีกครั้งสะเทือนจนเลือดลมของเขาไหลย้อนกลับแทบจะกากเลือดพอเขากำลังบูชายันตัวเขา ถูกสายฟ้าฟาดอย่างต่อเนื่อง การแทรกแซงนั้นจึงสำเร็จผล ถือว่าเป็นการฝึกฝนแววตาซือหาวแน่วแน่ละทิ้งสิ่งอื่นตั้งใจบำเพ็ญเพียร ด้วยยากบรรลุ เจ้าเด็กคนนี้อยู่ข้างในจริงๆหรือไม่มีคนพูดขึ้น ต่อมาเสียงร่ายมนต์ดังขึ้นแววเข้ามาในสถานที่ต้องห้ามทำให้มันน่ากลัวยิ่งขึ้น มีเทพสอนกำลังสวดมนต์ฟ้าดิน ภาพดวงตาผุดขึ้นมาทันทีมีพลังงานมหาศาลกำลังพุ่งไปหาซือหาวม้วนตัวไปทั่วทุกคนแห่งแน่นอนว่านี่เป็นเทพสวรรค์ของวิหารเทพ ตอนนี้เขาลงมือขัดขวางการบูชายัน ของซือหาวหวังให้เขาประสบหายนะ เมื่อขราในสถานที่ต้องห้ามถอยไป และปรากฏให้เห็นอย่างต่อเนื่อง ซือหาว ก็บำเพ็ญเพียรมาแปดครั้งแล้ว แต่ก็รอดมาได้อย่างหวุดหวิด ตอนนี้ การบูชายันราบรื่นมาก ซือหาวใช้ตัวเองเป็นเครื่องเส้น ใช้ตัวเอง ใช้ตัวเองนะเป็นของบูชายัน ตลอดระยะเวลานี้เกิดการเปลี่ยนแปลงกันน่าตะลึงกับซือหาวกายเนี่ยถูกขัดเกลาแทบจะทั้งหมด พลังหายไปหลายครั้ง แต่ปรากฏขึ้นครั้งแล้วครั้งเล่า และระหว่างนั้น เทพสวรรค์และขุมนรกเทพสวรรค์ปีศาจทางตะวันตาก็เคลื่อนไหว มั่นใจแล้วว่าเขาจะอยู่ในสถานที่ต้องห้ามจึงรบกวนไม่หยุดเทพสวรรค์ตำหนักเซียนประกาศกล่าวว่า ต้องสังหารห่วงให้จงได้ต่อให้เขาหนีไปสุดร่าฟ้าเขียวก็เปล่าประโยชน์ ครั้งที่เก้าครั้งที่สิบ สุดท้ายซือหาวก็มาเป็นเพียงสิบ ครั้งแล้วเขาถูกกัดเข่า ตั้งแต่หัวจรดเท้าไม่จำเป็นต้องโอนเอ็นแล้ว ซือหาวเปล่งแสงแผดเผาตัวเองควบคุมอย่างระมัดระวังกลัวว่าจะพลาดท่าและจะบรรลุขั้นเทพสวรรค์ ตอนนี้เขา ต้องการอยู่ในขั้นบูชายันเท่านั้นตูม เกิดเสียงดังสนั่น ซือหาวตัวสั่นเทา เปลวไฟลุกโชติช่วงมีเสียงดัง กรอบแกบแว่วมาจากร่างกายของเขา ราวกับมีของบางอย่างกำลังแหลกละเอียด ตอนนี้ไร้พันธนาการแล้ว การบูชายันสำเร็จแล้ว เขายกระดับเข้าขั้นประหลาดนี้แล้ว เพียงแค่ชั่วอึดใจพลังของเขาก็เพิ่ม อย่างทับทวีตบะแกร่งกล้าอย่างรวดเร็วแข็งแกร่งขึ้นไม่รู้กี่เท่าตัว ขั้นนี้พิเศษสุดแสนเมื่อก้าวเข้ามามันเทียบเท่ากับเทพสวรรค์ตอนนี้สื่อหาบูชายันสำเร็จแล้วพลังการต่อสู้แท้จริงย่อมน่ากลัวและน่าตะลึงไปฆ่าพวกเขาก่อนหรือ ไปชิงของเหลวสายฟ้าดีล่ะสื่อหาวทอดมองแผ่นฟ้าจากนั้นมองนอกสถานที่ต้องห้าม และที่แท้จริงอันตรายที่เขาประสบพบเจอ ในระยะนี้ล้วนเกิดจากการลอบโจมตีจากข้างนอก โอเคเจอกันหน้าคลิปหน้าขอบครับ